เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนแล้ว เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
น็อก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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลงไม่ได้ไอ้ลงก่อนลงก่อนลงก่อนต้องลง
มันน็อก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 
เหี้ยโดนดักสะพานไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูไปรถก่อนเดี๋ยวกูไปรถก่อนเดี๋ยวกูไปรถก่อน โทนไว้โทนไว้โอ้ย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  โทนไว้โทนไว้
อยู่ไหนอ่ะ
ขวาขวา
บนเขาอะเรียบเขาอะ
ขวามี
เต็มขึ้นรถเต็มขึ้นรถ
ตัวดักสะพานนะตายเอ้ยล้ม
ขึ้นมาขึ้นมา เร็วขึ้นมา ไปไปตีมันไอ้โอ๊ตเร็ว
โอ้ยเกือบ
เตรียมนะ
ไอ้มันวิ่ง
มาแล้วมาแล้วชิดแล้ว
ตายตายตาย
ปัญญาอ่อนไอ้สัตว์เพื่อนมาดิ ยิงยิง มีอีกมีอีก
ขอบคุณสโมก
เซตควันก่อนดิมึงเซตควันก่อนดิ ไอ้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า mark เหลือง mark ไอ้ mark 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 สีฟ้า รถบังอยู่ชุบได้ชุบได้ชุบได้
กูชูกูชูเองกูชูเอง
โอ๊ตยิงก่อน ไอ้โอ๊ตเลือดเต็มมึงเล่นได้มึงมึงยิงไว้ ปาระเบิดไปดิปาระเบิดไปดิ ไอ้เกมเอาขวานะชุบเสร็จอ่ะความยาวแป๊บเดียวเดี๋ยวดันเลย หนึ่งสองไป เดี๋ยวกูช่วยโอ๊ตกูช่วยโอ๊ตกูช่วยไป มันโดนระเบิดวงเกม
มันออกซ้ายตัวนะ ออกซ้ายตัว
มันเหลือสองตัวมันเหลือสองตัว ตายน็อกตายน็อกเหลือเหลือเหลือ
ของกูจะของกูนกไอ้หมดแล้วดิหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเคลียร์เคลียร์เคลียร์
หมดหมด หมดพูดอะไรวะพูดอะไรวะ
เหี้ยมันดักสะพานพวกกูไอ้สัส
ตัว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 
เฮ้ย
ไกลไกลไกล
ขึ้นรถขึ้นรถเดี๋ยวไปเอามันก่อนไปฆ่ามันก่อนเร็วขึ้นรถขึ้นรถ
เกิดอะไรสัตว์
โอ้เร็ว ขึ้นมาโอ้ my god
สมมติก่อนนะ
จบไม่จบ
กูชุบไปกูชุบไปอยู่เฉยโอ๊ต ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน ไอ้เกมขึ้นมาก่อน
ไม่ปั๊มยาอยู่
เฮ้ยไม่ได้รถจะระเบิดออกจากรถออกจากรถรถจะระเบิดรถจะระเบิด เดี๋ยวเดี๋ยวโยกไปซ้าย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 
มาให้ด้วยเจอแล้วมาให้ด้วย
มึงมึงยิงกดไปดิกูจะไปยัดมัน
อยู่หินนี้หินนี้หิน mark ส้มนะ
mark เลย mark เลย mark เลย
mark ส้ม mark ส้ม
ยิงล่อไว้ยิงล่อไว้ ไอ้มันไม่เห็นกู หินส้มชัวร์ป่ะ
เออหลังหลัง mark ส้ม
เจอแล้วเจอแล้ว
เดินแล้วเดินแล้วเข้าเข้ารั้วเข้ารั้วเข้ารั้วเจอเออเจอเจอเจอ
มันจะ
ตายเลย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 เคลียร์เคลียร์
อ่ะพี่ออกมา
เฮ้ยมันชาร์จกูชาร์จกู
มามามา โอนเล่นไป โอนล็อกไว้โอนล็อกไว้กูจะกูจะดันตายนะกูจะดันตายนะ
ปาแฟดให้ปาแฟดให้
ตายยัง
มาแค่ไหน
อ้าวมันมีตัวมีตัว โอ้ยโอ้ยเหี้ยนี่บอดเหี้ยนี่บอด เหี้ยนี่บอดเหี้ยนี่บอด ไอ้ตรงต้นไม้บอด เออ
ตายเลยตายเลย